โรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ตั้งอยู่เลขที่สอง หมู่สอง ตำบลพะตง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีเนื้อที่ สามสิบเก้า ไร่ ยี่สิบเก้าจุดแปด ตารางวา ปัจจุบัน นางศศิพัฒน์ ฉินสโมสร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายคมคายแก้วพรหม นางสุวรรณาคงบางปอ ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ เปิดทำการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยมีนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน แปดร้อยแปดสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน
โรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์มีนโยบายเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอน โดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง มีการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายให้แก่ผู้เรียน ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา anywhere anytime นอกจากนี้ทางโรงเรียนมีการจัดหลักสูตรการฝึกอาชีพระยะสั้นให้แก่ผู้เรียน ให้ผู้เรียนออกไปฝึกประสบการณ์ตามหน่วยฝึกต่างๆ เพื่อสร้างประสบการณ์ในการทำงานให้แก่ผู้เรียน รวมไปถึงการจัดรายวิชาโครงงานอาชีพ เพื่อฝึกให้ผู้เรียนมีรายได้ระหว่างเรียน ด้านการวัดและประเมินผล มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงอย่างชัดเจน มีการร่วมมือกันระหว่างครู นักเรียน และผู้ปกครอง มีการสอนซ่อมเสริม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปลอดศูนย์ รอ มส และมผโรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ได้ดำเนินกิจกรรมสุขาดีน่าใช้ และผ่านการประเมินมาตรฐานสุขาดีมีความสุข ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้านความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดโดยรอบบริเวณโรงเรียน เพื่อสอดส่องดูแลความปลอดภัยให้กับนักเรียนตลอดเวลา โดยร่วมกันวางแผนกำหนดจุดติดตั้งที่สำคัญสำคัญไว้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้ ในด้านภูมิทัศน์ โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมร่วมกับหน่วยงานภายนอก ในการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน ให้มีความสะอาดสวยงาม เหมาะสำหรับการเรียนรู้ของนักเรียน และการพักผ่อนในโรงเรียน ทั้งนี้สำหรับนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ที่จะไม่สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร หรือนักเรียนที่ขาดนาน ทางโรงเรียนได้มีโครงการตามน้องกลับมาเรียน โดยมีการประสานงานและร่วมมือกันระหว่างผู้บริหาร ครูที่ปรึกษา และผู้ปกครอง เพื่อติดตามนักเรียนกลุ่มนี้ เมื่อรับทราบปัญหาของนักเรียน ทางโรงเรียนก็พร้อมที่จะช่วยเหลือและให้โอกาสนักเรียนกลับมาเรียน เพื่อให้สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรต่อไป โรงเรียนพะตงประธานคีรีวัฒน์ขอขอบคุณพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่จัดให้มีนโยบาย เรียนดี มีความสุข